หมัดไฟกลับมาแล้วนะทุกคน
ใครอยากหาเพชร Free Fire ฟรีๆมาทางนี้เลย เกมนี้เลยทุกคนดาวน์โหลดฟรีได้ทั้ง Android และ iOS หรือว่าจะจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลย พอดาวน์โหลดแล้วล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี
รางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เพียงแค่ล็อกอินครบ เจ็ด วันนะคะ ก็จะได้รับ coin ตามวันแต่ละวันที่มันกำหนดนะคะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ ได้รับ coin ไปฟรีๆเลยนะคะ
ภารกิจให้เล่นหรือว่าเกมให้เล่นต่างๆ มากมายนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ก็จะมีภารกิจให้เลือกเล่นเลย coin นะคะก็คือจะคือตัวนี้นะคะ coin สามารถนำไปแลกเป็นบัตร True Money หรือค่าโทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปแลกให้ดูกันนะคะ วิธีแลกนะคะก็ให้คลิกไปที่คำว่าแลกนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปบัตร True Money เลยค่ะ พอเข้ามาหน้าระบบแลกนะคะ ก็จะมีแลกบัตร True Money ให้คลิกเลยนะคะ แล้วก็เลือกแลกบัตรตามที่เราต้องการเลย
จากนั้นรอหนึ่งวันนะคะ บัตรก็เข้าแล้วนะคะ เราก็ก๊อปรหัสบัตรตรงนี้นะคะ ไปใส่ในเว็บเติมเกมเลยนะคะ แล้วก็กดที่ True Money แล้วก็วางรหัสบัตรลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ น้องๆก็จะได้เพชรฟรีไปใช้กันแล้วนะคะ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่กลับมาอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นหมัดไฟนะคะ ทุกคนหมัดไฟใจเร่าร้อน ก็โอเคเราไปดูกันเลย มันจะสุ่มโดยวิธีเก็บเหรียญกาชาให้ครบสามเหรียญนะคะ ก็คือหมุนหนึ่งครั้งสิบเก้าเพชร หมุนห้าครั้งเจ็ดสิบเก้าเพชรนะคะ แล้วก็มีโอกาสรับรางวัลโดยไม่ต้องใช้โทเค็นด้วย ก็คือมันมีหมัดอยู่ในนี้เลย ถ้าเกิดเราสุ่มแล้วหมัดออกปุ๊บ เราก็ไม่ต้องสะสมโดยใช้เหรียญกาชานะคะทุกคน ก็เห็นหลายๆคนแล้วสุ่มหมดน้อยมาก ไม่ถึงพันเพชร ไม่ถึงห้าร้อยเพชรบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสุ่มบ้างนะคะ ที่มี หนึ่งพันหกร้อยสี่ เพชรนะคะทุกคน ไปเริ่มกันที่ห้าครั้งเจ็ดสิบเก้าเพชร กดไป เอ ไม่ได้เว้ย ครั้งแรก ครั้งแรกไม่ได้ ไปต่อ สองไม่ได้ โอเค ไปต่อ ได้ไหม โอเค เหรียญกาชาออกหนึ่ง โอเค ไปกันต่อ ไม่ออกนะคะทุกคน โอเค เหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เพชร สลับหมุน สิบเก้า เพชร เกลือ ไปต่อ ห้า เพชร ห้าครั้ง เออ ไม่ได้ ไปต่อ จะได้แบบคนอื่นเขาบ้างไหมอ่ะ เพชรออกน้อยๆอ่ะ โอ้ย มีสามสิบห้าละ เดี๋ยวเราต้องรีของก่อน อืม เอาให้หมด ไป ของฟรีจะได้ไหม โอ้ย ช่องเดียวเอง โห โอเค เหลือให้ครบสามสิบนะ ของสามสิบชิ้นค่อยสุ่มออก โอเค เกลือทุกคน เหลือเก้าร้อยเพชรแล้วว่ะ ยังไม่ได้เหรียญเลยอ่ะ โอ้ ไป เหรียญ โอเค เหรียญออกสอง โอเค ไปต่อ เฮ้ย สุ่มแถวนี้ได้ตลอดเลยว่ะ เหลือเหรียญสุดท้ายนะคะทุกคน โอเค รีของ ของไม่มีอะไรน่าสนใจเรารีไปเลยนะ เหลือได้ฟรี โอ้ ไม่ได้ รีต่อ อืม ไปต่อ ห้า ห้าครั้ง โอเคทุกคนออกแล้วนะ โอ้โห ออกแล้ว ออกแล้ว เหรียญกาชาครบ โอเค รับของ ออกง่ายมากจริง โอเค นี่ได้มาแล้วทุกคน ใส่ไปเลย อ้าว พอใส่แล้ว มันไม่ยอมใส่ให้ตลอดเลยว่ะ นี่หมัดไฟ หมัดไฟโลกันนะคะทุกคน ทุกคน ได้มาแล้วนะคะ หมัดไฟเหมาะกับชุดนี้โคตร แต่งตามนี้ได้เลยนะ กางเกงเป็นกางเกงของ กางเกงอันเนี้ย บาบลิกนะ ไรเดอร์ สวยมากกับกล้ามทอง แล้วก็หน้ากากไฟนะคะทุกคน แล้วก็หัว หัวขาว เออ โคตรเท่เลยอะ่ะ ก็สำหรับกิจกรรมหมัดไฟใจเร่าร้อนนะคะ พี่ก็หมดเพชรไป หนึ่งพันสี่สิบหก เพชรนะคะ ก็ตีเป็นเงินบาทก็คือน่าจะ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ซึ่งถือว่าไม่แพงนะสำหรับหมัดไฟที่กลับมาในรอบนี้นะ ใครไม่มีเงินก็เก็บเงินไว้เลยนะ รอบนี้น่าจะออกง่ายที่สุดแล้ว พอรอบก่อนๆน่าจะ สามสี่พัน เพชรเลยนะคะ เป็นเงินพันสองพันสามพันบาทเลยนะ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้โคตรคุ้มเลยทุกคน ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ